คือเขาก็ไม่ใช่คนที่เด็กแล้วนะโมเน่อะตอนนี้เขาก็เป็นคนที่เป็นตัวอย่างให้น้องได้แบบสุดๆแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบมีน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้คำแนะนำหนูก็จะตอบตลอดว่าแบบว่าลองไปดูพี่โมเน่ดูนะอะไรเงี้ย ยังแบบทุกครั้งที่แบบว่าหนูเห็นน้องว่าแบบท้อหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม หนูก็ทักไปหาน้องแล้วก็บอกว่าเอ้ยแบบไม่ต้องท้อนะอะไรอย่างเงี้ย ลองดูแบบพี่โมเน่มาเป็นตัวอย่างอย่างงี้ ถึงเวลามันก็ถึงเวลาของน้องเองอะไรเงี้ย ทุกคนมีโอกาสจังหวะเวลาเป็นของตัวเอง
好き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 จะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ リフレ
เห็นหน้า Candidates รุ่น 5 ยัง ไม่รู้สิ จะบอกว่า week เดือนนี้น่าจะได้ <coughs> เดือนนี้น่าจะได้เจอกันบ่อย <coughs> ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ได้เจอเป็นตัวต่อตัว แต่ว่าได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงแล้วก็บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เยอะมาก ได้เจอหนูแบบไม่เบื่อแน่นอนค่ะ เบื่อแน่นอน <laughs> พูดผิด แต่ว่าช่วงนี้แบบว่าออกจากบ้านทุกวันเลย แล้วก็หนูก็ไม่ได้นอนหอด้วย เพราะว่ามันยังไม่เหนื่อยเกินไปขนาดนั้นนะคะ ก็เลยแบบขับรถไปกลับ จริงเหรอ หนูพูดน้อยกว่าโมเน่เหรอ หนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นคนพูดเยอะนะ แต่โมเน่อาจจะแบบพูดเร็วด้วยปะเพราะหนูเคยเข้าไปดูแล้วหนูเห็นทุกคนแบบพิมพ์เป็นเสียงเดียวกันว่าฟังไม่ทัน ฟังที่โมเน่พูดไม่ทัน ซึ่งเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆหนูเองก็ฟังโมเน่ไม่ทัน แล้วทุกคนฟังทันได้ไงอะหรือว่าใครที่จะสมัครเป็นแฟนคลับโมเน่คือต้องไปฝึกวิธีการฟังโมเน่ให้มันทันก่อนใช่ไหม แต่หนูรู้สึกว่าโมเน่เขามีเสน่ห์เป็นของเขาเองนะ ที่หนูรู้สึกว่ามันน่ารักแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมคนถึงตามน้องเยอะอะไรเงี้ย ไม่แปลกใจเลย แล้วน้องก็เติบโตมาได้ดีมากๆจริงๆ จนแบบ ถ้าเกิดแบบ มีน้องคนไหนที่แบบว่า อยากได้คำแนะนำหนูก็จะตอบตลอดว่าแบบว่าลองไปดูพี่โมเน่ดูนะอะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่ใช่คนที่เด็กแล้วนะโมเน่อะตอนนี้เขาก็เป็นคนที่เป็นตัวอย่างให้น้องได้แบบสุดๆแล้วอะไรเงี้ย ยังแบบทุกครั้งที่แบบว่าหนูเห็นน้องว่าแบบท้อหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เห็นน้องเคยพูดอะไรเงี้ย หนูก็ทักไปหาน้องแล้วก็บอกว่าเอ้ยแบบไม่ต้องท้อนะอะไรอย่างเงี้ย ลองดูแบบพี่โมเน่มาเป็นตัวอย่างอย่างงี้ ถึงเวลามันก็ถึงเวลาของน้องเองอะไรเงี้ย ทุกคนมีเวลาของตัวเอง เขาเรียกว่าอะไร ทุกคนมีโอกาสจังหวะเวลาเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราจะอยู่ๆแล้วแบบว่ามันจะแบบว่ามันจะต้องตามทันคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือหนูว่าทุกคนมันเป็นช่วงเวลาของตัวเองค่ะ มันจะมาบอกว่าแบบอุ๊ยคนนี้ไปถึงนี่แล้วทำไมเรายังไม่ถึงอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันถึงเวลาของเรามันก็จะถึงเองเนาะ มันแบบมันพูดไม่ได้หรือว่ามัน มันบอกได้อย่างเดียวก็คือแบบก็อยากให้แบบไม่ท้อแล้วก็อยากให้แบบว่าให้ดูพี่ๆเขาเป็นตัวอย่างอะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะว่าหนูว่าทุกคนไม่ได้แบบว่าทุกคนยกตัวอย่างอย่างรุ่น3อย่างเงี้ยจังหวะเวลาของทุกคนมันไม่เหมือนกันเลยสักคนอะไรอย่างเงี้ยใช่มันอยู่ที่หลายๆอย่างแล้วก็หนูเชื่อว่าทุกๆโอกาสที่หนูได้รับอะหนูไม่เคยปล่อยให้โอกาสมันแบบว่าผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะรับทุกๆโอกาสอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ว่าโอกาสนี้เราได้มาแล้วมันจะทำให้เราปังอะไรเงี้ยคือมันอาจจะต้องเก็บสะสมประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ทุกๆอย่างเราก็รู้ว่าน้องเขาก็มี potential อะไรในตัวเยอะมากๆจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เห็นมาตลอดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันแค่ต้องรอจังหวะเวลาจริงๆอะไรเงี้ยใช่จริงๆแบบถามว่าแบบถ้าเราจะรวยได้จริงๆมันก็อยู่ที่เบสของเราความพยายามของเราความสู้ของเราแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราสู้แค่ไหนอ่ะมันก็อยู่ที่จังหวะเวลาจริงๆจริงๆแบบอย่างที่เขาบอกความพยายามไม่ได้ทำลายใครสักคนที่ตั้งใจมันคือเรื่องจริงเพราะว่าคือมันอาจจะมีแบบล้มมันอาจจะมีผิดพลาดแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่จังหวะเวลาจริงๆมัน ทุกอย่างมันต้องเจอบางทีมันต้องเจอเวลาที่ใช่ที่ลงตัวมันถึงจะแบบ มันถึงจะเกิดเข้าใจไหมทุกคน นั่นแหละค่ะหนูก็ท่องมาตลอด ว่าเอ้ยมันยังไม่ถึงเวลาของเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมันยังไม่ใช่จังหวะของเราอะไรเงี้ย ทุกๆครั้งที่แบบว่าอะไรที่เราแบบว่าคาดหวังไว้แล้วเราผิดหวังเราก็จะชอบบอกตัวเองเสมอว่าเอ้ยอย่าท้อมันยังไม่ถึงจังหวะของเราเดี๋ยวเวลามันก็มาเดี๋ยวจังหวะของเรามันมาแน่แต่ว่ายังไม่มาตอนนี้เดี๋ยวมันก็มาอะไรเงี้ยก็จริงๆก็อยากบอกทุกคนแหละไม่ว่าจะแบบน้องๆที่จะเข้ามาใหม่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็อย่าเอาตัวเองไปแบบเปรียบเทียบกับใครแค่ดูเขาเป็นตัวอย่างว่าแบบเราทำยังไงได้บ้างที่แบบเห็นสิ่งที่เขาทำแล้วมันดีแล้วเราก็เอ้ยเราเอามาทำบ้างดีกว่าหรือเราเอามาพัฒนาบ้างดีกว่าอย่างเหมือนเวลาหนูเข้ามาแล้วหนูเห็นแบบเวลาพี่เจนิสเต้นพี่ปันเต้นอะไรเงี้ยเราก็ดูตลอดแล้วเราก็จะรู้สึกว่า อย่างนี้เราเห็นพี่เชอร์อะไรเงี้ยเราก็ดูตลอดว่าเอ้ยเขาทำแบบนี้แล้วมันดีเราเอามาปรับในวีของตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยอุ้ยทุกคนหนูอยากพูดถึงคนนี้มากหนูแบบอยากพูดถึงนิกกี้มากๆจริงๆนิกกี้เป็นคนที่ตอนแรกๆเข้ามาหนูกลัวนิกกี้มากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้แบบดูน่ากลัวมากแบบรัศมีความน่ากลัวคือมีร้อยให้ล้านอะทุกคนแต่แบบคือหนูพูดจริงๆว่าหนูก็ไม่ค่อยได้สนิทกับนิกกี้เลยแบบช่วงที่เข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วหนูก็ไม่กล้าคุยกับนิกกี้ด้วยตั้งแต่แบบตอนเข้ามาอะไรเงี้ยจนแบบมาอยู่ BT ด้วยกันบ่อยๆช่วงแรกๆที่หนูอยู่ BT หนูก็ยังไม่กล้าคุยกับนิกกี้อยู่เพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่น่ากลัวมากสำหรับหนูคือหนูเป็นคนกลัวคนง่ายอยู่แล้วใช่ไหมแล้วนิกกี้ดันแบบเป็นคนที่แบบน่ากลัวทุกคนนิกกี้จะมีความแบบลุคแบบนิ่งๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะแล้วก็แบบหนูก็ไม่รู้ว่านิกกี้แบบโกรธเราหรือว่าไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบพอมาอยู่ด้วยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบประทับใจในนิกกี้ม โคตรประทับใจคือแต่ก่อนอะประทับใจใน perform ของนิกกี้มากๆ ทุกวันนี้ก็ประทับใจนะ ไม่ใช่ไม่ประทับใจชอบมากยิ่งแบบทุกครั้งที่แบบไปคาร่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือหนูก็ดูคลิปตลอดเพราะว่ามันก็ขึ้น feed อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบมันดีมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า คือเหมือนนิกกี้แบบเป็นคนที่ทำงานไวทำงานดี แล้วก็แบบถ้าบอกให้ทำอะไรก็คือทำแล้วก็จะเป็นคนที่คอยแบบว่าช่วยที่ดีมากๆจริงๆแล้วแบบตอน BT ตอนนั้นคือทุกคนแบบไม่รู้ท่อนของตัวเอง แต่แบบมีนิกกี้ที่แบบพิมพ์แบบเขาเรียกว่าอะไรทำไฟล์มาเลยว่า คนนี้เบอร์นี้ลองท่อนนี้ลองท่อนนี้ลองท่อนนี้ ตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายที่รวมแล้วมันคือ 16 เพลงอะทุกคนทำแล้วก็แบบส่งมาในกลุ่มแล้วก็บอกหนูว่า เอ้ยทุกคนไปบอก เอ้ยมาบอกหนูว่าแบบว่า เอ้ยมูไปบอกเพื่อนด้วยนะว่าแบบว่าเนื้อเพลงอยู่ในนี้แล้วแบบอย่าลืมไปดูนะ คือเขาเห็นว่าหนูกับแบบพี่มีทำงานมาหนักมากๆแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่มีเวลาเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบใช้เวลาตอนกลางคืนเวลาที่เขาว่างทำสิ่งนี้มาให้อะทุกคนหนูโคตรแบบโคตรซึ้งอะแบบหนูซึ้งมากแบบวันที่แบบหนูกับพี่มีท้อมากๆวันที่หนูกับพี่มีแบบหันซ้ายหันขวาแล้วแบบเจอแค่หนูกับพี่มีหนูกับพี่มีหนูกับพี่มีอะไรเงี้ยมีแบบนิกกี้ที่แบบอยู่ๆก็ยื่นมือเข้ามาช่วยโดยที่เราไม่ได้แบบพูดด้วยซ้ำว่าแบบว่าเราแบบต้องการความช่วยเหลือนะ หรือว่าแบบไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ยหนูกับพี่มีคือคุยกันตลอดว่าแบบโคตรโชคดีที่ทีม BT มีนิกกี้อะไรเงี้ยแล้วแบบไม่คิดว่าแบบว่าเขาจะอะไรเล็กๆน้อยๆแต่เขาสังเกตเห็นตลอดว่าแบบหนูกับพี่มีรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นคนที่จะรับผิดชอบตัวเองทุกครั้งเวลาที่มาทำงานอะไรเงี้ยเขาจะรับผิดชอบการบ้านตัวเองมาทุกครั้งว่าเขาต้องทำอะไร blocking เขาเปลี่ยนตรงไหน หรือว่าเขาต้องทำยังไงทำยังไงทำยังไง คือเขารับผิดชอบมากจริงๆแล้วแบบอย่างแบบมันมีงานล่าสุดที่หนูต้องทำกับนิกกี้นะคะอันนี้ยังบอกไม่ได้ว่ามันคืองานอะไรแต่ว่าหนูก็แค่แบบถามนิกกี้ไปว่าแบบว่า เอ้ย you คิดว่าอันนี้โอเคไหมหรือ you มีไอเดียเสนอไหม สิ่งที่นิกกี้กับทำกลับมา แล้วมันแบบอยู่ในช่วงระยะเวลาแบบ 1-2 ชั่วโมงอะทุกคน คือตอนแรกนิกกี้เสนอไอเดียมาหนูบอกเอ้ยซื้อหนูชอบ แล้วหลังจากนั้นแบบไม่ถึงชั่วโมงทุกคน นิกกี้ส่งมาหาหนูคือเป็น presentation file เหมือนเราไป present งานให้ลูกค้าดูอะทุกคน แต่ส่งมาให้หนูดูแล้วก็แบบว่าบอกว่าทำมาให้ดูแบบโอเคไหมชอบไหมอะไรเงี้ย จะได้ทำงานต่ออะไรเงี้ย ทุกคนหนูไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนี้เลย แต่นิกกี้คือทำมา แล้วมันเกินคาดมากแล้วแบบมันยิ่งทำให้หนูแบบ happy อะคือพอหนูแบบได้ทำงานกับคนแบบนี้แล้วหนู happy มากๆจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนทำงานสุดสุดแบบจริงๆแบบที่ครูเต้นยังเคยมาบอกหนูยังมาเคยมาเล่าให้หนูฟังว่าแบบนิกกี้เป็นคนที่เช็คทุกอย่างละเอียดมากแบบเขียน blocking ไปถ้าอะไรหายไปนิดนึงหรืออะไรมันผิดไปนิดนึงคือนิกกี้ก็คือจะแบบว่าทักบอกก่อนเลยว่าเอ้ยตรงนี้มันหายไปหรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นคนที่หนูโคตรนับถือแล้วก็แบบถ้าวันหนึ่งนิกกี้แบบไปเป็นศิลปินหนูบอกเลยว่าหนูจะ support นิกกี้แบบไปตลอดเลยจริงๆ ซึ่งแม่หนูก็คือชมนิกกี้ให้ฟังตลอดว่าแบบสวยมากนิกกี้สวยมากสวยสวยสุดๆซึ่งจริงๆนิกกี้แบบสวย มากๆจริงๆ เขาเป็นมืออาชีพที่ดีมากๆจริงๆ โคตรนับถือทำงานก็ทำงานไวแล้วแบบรู้ว่าแบบอะไรควรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.